各位朋友大家好，今天我们来听一听汉字故事นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาฟังนะครับที่ไปที่มาของอักษรจีนเนาะซึ่งอักษรจีนที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คืออักษรคำว่าชิงนะครับ ชิง ชิงหมายถึงดวงดาวนะครับ แล้วทำไมดวงดาวถึงเขียนแบบนี้นะครับลองดูอย่างความหมายที่เขาอธิบายไว้นะหนังสือเล่มนี้ได้มาจากนะครับ หวาหยู่โวนะครับก็คือ ทางไต้หวันนะครับเขาได้ สร้างขึ้นไว้เนาะ โอเคเขาบอกว่าคนโบราณเนี่ยเมื่อแหงนหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้าก็จะเห็น ดวงดาวมากมายเลยนะครับก็คืออักษรจีนเนี่ยนะครับ มีเสียงก่อนมีคำพูดก่อนถึงจะประดิษฐ์อักษรทีหลังนะครับทุกภาษาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสื่อสารกันได้ก่อนแล้วค่อยมาคิดอักษรนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับอักษรดวงดาวที่อ่านว่าชิงนะครับ นะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็คือ สัญลักษณ์ของดวงดาวนะครับสัญลักษณ์ของดวงดาวแล้วก็ ส่วน ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเสียงนะครับของคำว่าเชิง ที่หมายถึงการเกิดนะครับ จากนั้นนะครับดวงดาวก็ มีค่อนข้างจะเยอะมากมายนะครับก็เลยใช้ สัญลักษณ์แค่3ดวงนะครับมาเป็นตัวแทนของคำว่าดวงดาวส่วนข้างล่างนี้คืออักษรคำว่าเชิง คนจีนก็เลย เซิงแปลว่าเกิดขึ้นโผล่ขึ้นนะครับก็เหมือนกับดวงดาวที่เต็มบนท้องฟ้าเนาะค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะ จากนั้นนะครับ เพื่อให้ รู้ว่าดวงดาวเนี่ย ก็เป็นวัตถุหนึ่งบนท้องฟ้าที่เกิดแสงสว่างนอกเหนือจากพระอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็ยังมีดวงดาวนะครับก็เลยใส่จุดตัวนี้เข้าไปนะครับ หมายความว่าก็มีแสงสว่างได้เหมือนกันนะจากนั้น เขียน3วงกลมเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะไปนะก็เลยเหลือแค่ วงกลมเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นวงกลมนี้หมายถึงแสงสว่าง ที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ใช่มีดวงเดียวนะถ้าดวงเดียวคือพระอาทิตย์หรือพระจันทร์แต่อันเนี้ยมันมีวิวัฒนาการจาก เยอะแยะมากมายนะดวงดาวนับไม่ถ้วนแสงสว่างดาวเคราะห์ที่นับไม่ถ้วนแล้วสุดท้ายลดรูปเหลือรูปเดียวนะครับ ก็เลยใช้สัญลักษณ์นี้นะครับแทนดวงดาว จากนั้นก็เขียนเป็นแบบนี้ จะสังเกตเนาะจะเหมือนกับอักษรคำว่า日นะที่แปลว่าพระอาทิตย์หรือว่าตะวันนะครับ ก็คือเป็นวัตถุที่มีแสงอ่ะก็คือแสงสว่างก็คือวงกลม แล้วก็มีจุดด้านในก็คือแสงสว่างที่ออกมาจากดาวเคราะห์นั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสัญลักษณ์บอกความหมาย อันนี้บอกเสียง อันนี้อ่านว่าเซิงใช่ไหมครับเซิงหมายถึงเกิด แต่ตัวเนี้ยอ่านว่าชิง เห็นไหม เขาเอาสองตัวสุดท้ายเนี่ยมาใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าอักษรจีนเนี่ยมันมีการประดิษฐ์อักษรจากเสียงแล้วก็ความหมายนะครับเดี๋ยวถือโอกาสนี้อธิบายเนาะ อย่างเช่นคำว่า มา ที่หมายถึงแม่นะครับ ด้านนี้บอกหมวดหรือว่าความหมายนะครับ ด้านนี้บอกให้เป็นทำหน้าที่ให้เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเลยอ่านว่ามาเหมือนกันคำว่าชิงตัวเนี้ยนะครับ ก็ใช้ ng นะตัวเอิงเนี่ยมาออกเสียงนะครับ ก็เลยอ่านว่าชิง เพราะฉะนั้นอักษรชิงก็มีที่ไปที่มาเช่นนี้นะครับนะเรามาดูวิธีการเขียนนะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九โอเค มีทั้งหมด 9 ขีดนะ อ่านว่าชิงนะหมายถึงดวงดาวนะครับ อย่างเช่น星星นะ天上有很多星星นะบนท้องฟ้ามีดวงดาวมากมายนะครับโอเคคำต่อไปนะครับอักษรนี้อ่านว่าจิงนะจิงคืออะไรจิงคือหมายถึงสว่างสว่างมากนะครับ อันเนี้ยก็คือตัวเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ดวงดาวนะดวงดาวที่รวมกลุ่มกันเยอะๆหรือว่าพระอาทิตย์นะที่รวมกลุ่มกันเยอะๆก็เกิดเป็นแสงสว่างมากๆนะครับ คือดวงดาวถ้าเกิดมารวมกันปุ๊บเนาะถ้าเกิดเอาดวงดาวแต่ละดวงมารวมกันปุ๊บ ก็สามารถแบบมีแสงสว่างใกล้เคียงกับพระอาทิตย์ เพราะนั้นอักษรนี้อ่านว่าจริงนะประกอบด้วยแสงสว่างมากมายของดาวเคราะห์ที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ จริงหมายถึงสว่างเนาะสวยจริงสวยที่แปลว่าน้ำเนาะสวยจริงก็หมายถึงคริสตัลนะครับเนาะเป็นแบบใสสะอาดสว่างนะเพียวมากเรียกว่าจริงนะครับ สว่างมาก วิธีการเขียนก็ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นอักษรที่กำลังเขียนตรงนี้มันหมายถึงพระอาทิตย์ได้ด้วย หมายถึงดวงดาวก็ได้ ก็คือ วัตถุที่เรืองแสงบนอากาศนะครับ ก็จะเขียนลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้อ่านว่าจริงนะครับ หมายถึงสว่าง สุขใสนะ ใสปิ้งแหละ สว่างมาก แบบจ้ามากนะ จ้ามาก แสงจ้ามาก ต่อไปอักษรนี้ ไม่แปลกตาเนาะ แต่ว่า เขาก็อธิบายได้ดีนะในเล่มเนี้ยเขาบอกว่า คำว่าหมิงที่แปลว่าสว่างเนี่ย มันเกิดจากการเขียนในอดีตที่เขียนแบบนี้ ลักษณะนี้ ให้ดูนะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้คืออักษรหมิงในอดีตนะครับ ซึ่งนะครับ ด้าน ขวาเนี่ยเป็นตัวแทนของหน้าต่าง นะ หน้าต่าง ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ แสงพระจันทร์นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงกลางคืนนะ หมายความว่านะครับ หมายความว่านะครับ พระจันทร์นะ แสงจันทร์สาดส่อง นะ แสงจันทร์สาดส่อง เข้ามาข้างในช่วงตอนที่ เขากำลังอ่านหนังสือ แล้วก็แสงนั้นก็สว่างมากนะครับ นี่ก็เป็นที่มาของอักษรคำว่า หมิงที่หมายถึงสว่างไสว เพราะว่าตอนคืนแต่ก่อนไม่มีไฟฟ้าเนาะ ก็จะใช้พระจันทร์เนี่ยเป็นแสงในการอ่านหนังสือหรือว่าพบปะกันนะครับ วิธีการเขียนอักษรหมิงนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้ เนาะ อันนี้หมายถึง พระจันทร์ อันนี้ก็คือหน้าต่างที่แสงจันทร์เนี่ยส่องเข้ามา ก็เลยเกิดความสว่าง หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อันนี้หน้าต่าง อันนี้พระจันทร์เนาะ แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ เนาะ อ่านว่าหมิงเหมือนกัน สมัยก่อนก็เขียนแบบนี้นะ หรือ มีอีกความหมายหนึ่งก็คือพระอาทิตย์ บวกพระจันทร์ ก็คือสว่าง นะครับ ก็เขียนรูปแบบนี้ก็ได้ มาสุดท้ายเป็นอักษรนี้ ก็อักษรหมิงที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือแสงสว่างที่ ส่องเข้ามาใน หน้าต่างยามค่ำคืน เรารู้สึกว่ามันสว่างมาก หมายถึงหมิง หรือพระอาทิตย์บวกพระจันทร์ก็สว่างมาก ก็คือ พระอาทิตย์สว่างตอนกลางวัน พระจันทร์สว่างตอนกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นอักษรนี้ก็เลยอ่านว่าหมิงหมายถึงสว่าง วิธีเขียนก็แบบนี้ครับผม อันนี้แบนๆเนาะ ยาวๆ นะหลุด โอเค 明 แปลว่าสว่างเนาะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคือตอนนี้ก็ทำหลายคลิปนะว่าจะเป็นคลิปจูอิน แล้วก็คลิปอักษรจีนเนี่ยเราไม่รู้ว่าทุกคนเพื่อนๆที่ ฟังที่ติดตามอยู่เนี่ยอยากได้คลิปแนวไหนมากกว่าเนาะถ้าเกิด อยากได้คลิปอักษรจีนก็คอมเมนต์นิดนึงนะอยากได้คลิปจูอินก็บอกขึ้นมานิดนึงเราจะได้ หา เนื้อหาที่เราต้องการเรียน มาแชร์ให้กับทุกคนใน YouTube ในช่องนี้เนาะโอเค好再见。